ท่านผู้ชมครับ มันกลับมาอีกแล้วครับ ผมติดเกมนี้มากเลย ไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมมาเล่นเกมนี้ต่อครับ Five Nights at Freddy's 3 ครับ ก็เพราะว่าติดนั่นแหละ โอเคครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ เราก็อยู่กับรายการPhimaiChunhacha เรามาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's 3 อีกแล้วนะฮะ part ที่ 7 จำได้แล้ว <laughs> แล้วเรามาเริ่มจบคืนที่ 5 แล้วเรามาเริ่มเล่นด่าน Nightmare อย่างเสียเวลาดีกว่าครับ ตามจริงผมถ่ายนานแล้วแต่มันเผลอไปมีบั๊กแล้วเราก็ต้องมาถ่ายใหม่ แล้วเราก็ปิดประตูนี้ก่อน ที่น่าถามก็คือไอ้ Springtrap มันไปไหน อ๋อนี่ไงมานี่เลย มานี่ด่วน มานี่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  โอ้โห ตกใจ มันมาจากไหนฟ็อกซี่ ไปไหนแล้ว เอาไปไหนแล้ว เอา มาเลยอะไรขนาดนี้ กำลังดูกล้องอยู่ไม่เห็นหรือไง เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห กูขอโทษที่กูดื้อนะมึง เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น เอ้ย อย่าบอกนะว่า จะค้างอะไรเนี่ย คนก็จะแคสแก บอย นี่ นี่ มาสักที วางสายวางสาย ไม่อยากใช้บริการคอยอคอเซ็นเตอร์ มันเกี่ยวไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวฉันรู้นะว่านายจะมานี้ มาตรงไหนวะเนี่ย จะไม่มีนะ โอเค เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่หมีมา คงไม่ใช่หรอกมั้ง ตาฝาดไปงั้นแหละ โอ้ ตีสอง ไม่ใช่เที่ยงคืนอยู่ เฮ้ย มานี่เลย อ้าว แย่แล้ว เกมนี้นี่ โห เฮ้ย อย่า ฉันจะไม่ดู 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 ไม่ต้องไปสนใจมัน มันจะได้ไม่มาหา มานี่ อ้าว เฮ้ย โอ้โห เออเลยสองอันเลย โอ้ my god โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำนี้มันมาเลย <laughs> ไปสักที ยังอยู่ที่เดิมนะ โอเค จะเป็นคนดีหรือเป็นคนดีไอ้อะไรเนี่ย คนดีภาษาอะไร เฮ้เฮ้ เป็นไงจะ โอ้โห my god เออเลยสองอันเลย <laughs> ไม่น่าไปท้ามันเลย ท้ามันเลย ไม่น่าไปท้ามันเลย โอ้ my god เกือบไปแล้ว มานี่เลย ขอโทษนะสปริงแท็บที่ทำลายหัวใจของนาย แต่เมื่อรู้สึกว่าฉันจะ โดนรังแกมากกว่านะ นี่ไงโดนรังแกเลยเนี่ย โอ้โห โดนมาต่อย โดนมาเตะ โอ้โห เต็มหน้าเลย ไอ้คนดูนี่มันมีความสุขเหลือเกิน ดูจอเล็กๆ แล้วก็รอผีมันออกมาอ้วกเลย เพราะฉะนั้นดูจอใหญ่เลยครับ กลับไปดูกล้องอีกทีนี่ error เลย พอกลับมาซ่อมไปดูกล้องอีกที error เลย เอาจะมาตีดตีดตีดอะไร ไม่ใช่คาเลทัมเบอร์ ไม่ใช่อุลตร้าแมน เอาโห เกือบไปแล้ว มานี่เลย ไม่ต้องไปสนใจไอหมีมัน เดี๋ยวมันมาหาเรา เดี๋ยวมันมาขอก๋วยเตี๋ยวจากเราครับ ก๋วยเตี๋ยว เราไม่ให้ก๋วยเตี๋ยวมันครับ เพราะเราไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว ใช่ไหมสปริงแท็บ อ้าว <laughs> error ทำไมตอนนี้เนี่ย ตี 3แล้ว ตี 3แล้ว ตี 3แล้ว ผ่านให้กูเถิด เฮ้ย มานี่ <laughs> อ้าว เฮ้ย อย่าบอกนะว่า <gasps> มานี่เลย โอ้ย โอ้โห ทำไม error ทั้งสามอันเลย โอ้ my god ต้อง reboot all แล้ว reboot all reboot all เซ่เฮ้ย พอ <laughs> กะว่าวันนี้จะเล่นได้ผ่านแล้ว พอแล้วครับ พอ พอเลย พอแล้ว ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย